อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้กับทีเด็ดอาบังนะนะวันนี้ก็ลงทีเด็ดช้านิดนึงครับนะก็บอลสามตัวให้กันเหมือนเดิมนะนะวันนี้ไปในศึกของยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับเป็นคู่ของคลับบรูชครับเปิดบ้านพบกันของเบซิกตัสนะนะคู่นี้แข่งตีสองเวลาบ้านเรา แล้วคู่ที่สองก็เป็นดินาโมซาเก็บครับเปิดบ้านพบกันของแอสทาน่าครับคู่นี้แข่งตีสองเช่นกัน แล้วคู่ที่สามครับอยู่ในศึกเดียวกันเลยครับนะเป็นคู่ของเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านพบกันของนอร์เจอร์แลนด์ครับคู่นี้แข่งห้าทุ่มครึ่งนับไปที่คู่แรกก่อนเป็นคู่ของคลับบรูชพบกับเบซิกตัสครับนั่นเลยราคาต่อไปทางเจ้าบ้านนะนะวันนี้เราไปเร็วนะนะเราก็ได้วิเคราะห์มาแล้วนะนะเราไปเร็วเลยเราย่อๆมาเลยนะครับก็เจอกันมาแล้วสามนัดนะครับเป็นคลับบูธนะที่ทำผลงานได้ดีกว่าเมื่อล่าสุดนะที่ผ่านมานะครับแล้วก็เป็นเบซิกตัสก็เคยชนะครั้งหนึ่งนะครับผลงานเจ้าบ้านของคลับบูธที่ผ่านมาในห้านัดนะครับนะห้านัดที่ผ่านมาในบ้านเนี่ยไม่แพ้กับใครเลยนะครับแล้วก็ในห้านัดในบ้านนี่เสียประตูค่อนข้างบ่อยนะทุกนัดก็ต้องมีเสียประตูด้วยสำหรับคลับบูชนะนะก็ล่าสุดนี่เอาชนะชาเลอรัวนะครับแล้วก็เสมอกับโอซาซูน่านะครับผลงานในบ้านครับถือว่าทำไม่ดีนะเกมรับครับเกมลุกไอเกมรับเกมลุกเธอทำไม่ดีเลยนะครับ อ่ะส่วนผลประกอบการครับก็ทำกำไรได้สามครั้งและเสียสองครั้งนะส่วนทีมเยือนอย่างอ่าเบซิกตัสครับผลงานนอกบ้านนะนะก็อ่าผลงานนอกบ้านครับนะครับอ่าล่าสุดเขาเพิ่งแพ้กับแทบชอนสปอร์นะครับนะในลีกตัวเองนะเมื่อล่าสุดถึงสามประตูศูนย์เลยผลงานของอ่าเบซิกตัสที่ผ่านมานะอ่าของเดือนที่แล้วเธอทำไม่ดีพอมาเดือนนี้ครับผลงานอ่าตกนะสำหรับเบซิกตัสนะนะก็ล่าสุดแพ้แทบชอนสปอร์ถึง สามศูนย์ เลยครับนอกบ้านนะครับส่วนผลประกอบการนอกบ้านทำกำไรได้ถึงสามครั้งแล้วก็เสียครั้งหนึ่งนะนะแล้วก็เจ้าครั้งหนึ่งนะครับก็คู่นี้เขาเพิ่งออกสตาร์ทกันมาอยู่ในอ่ารอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนะนะก็เลยราคาเปิดออกมาต่ออ่าคลับบูธนะในราคาอ่าปปตอนนี้ไหลขึ้นมาครึ่งลูกครับแล้วตอนนี้น้ำใจเจ้าบ้านคลับบูธอยู่ที่น้ำเก้าน้ำนะจากน้ำแปดไหลขึ้นน้ำเก้าส่วนทีมเยือนอย่างอ่าเบสิกตัสครับจากน้ำเต็มไหลลงเป็นน้ำเก้าสูงต่ำเปิดออกมาสองลูกครึ่งถ้าตอนนี้ไหลขึ้นเป็นสองลูกครึ่งครบสามครับตอนนี้สูงจ่ายที่น้ำแปดต่ำใจที่น้ำเต็มน้ำนะคู่นี้นะเห็นชัดเลยว่าวันนี้นะอ่าอ่าคลับบูธเนี่ยผลงานทำได้ดูดีกว่านะนะดูจาก ล่าสุดนะนะก็ไม่แพ้นะผลงานในบ้านส่วนเบซิตัสครับก็เพิ่งแพ้ให้กับอ่า เพิ่งแพ้กับอ่าล่าสุดนี่เพิ่งแพ้กับอ่าในลีกมานะเพิ่งแพ้ให้กับแทชชอนสปอร์นำนะสามศูนย์นะก็เพิ่งจะอาจจะเสียขวัญมาด้วยนะนะก็มาเล่นในนี้ก็ต้องมีความกดดันอยู่บ้างนะคู่นี้นั้นแนะนำไปต่อคลับบูธครับในราคาครึ่งลูกนะครับนะส่วนคู่ที่สองก็เป็นคู่ของดินาโมซาเก็บครับคู่นี้แข่งตีสองครับนะเดี๋ยวราคาต่อไปทางเจ้าบ้านนะตอนนี้ราคาเปิดออกมาลูกครึ่งตอนนี้ไหลขึ้นไปลูกครึ่งครบสองนะนะอ่ะไปดูผลงานสองคู่นี้กันก่อนครับดินาโมซาเก็บกับแอสทาน่าผลงานคู่นี้เคยเจอกันแล้วห้าครั้งครับเป็นดินาโมซาเก็บที่ทำผลงานได้ดีกว่าและก็ไม่เสียประตูเลยในห้านัดชนะห้านัดรวดนะครับเวลาเจอกันทุกนัดนะครับอ่ะแล้วก็ดูผลงานของดินาโมซาเก็บในบ้านครับดินาโมซาเก็บในบ้านห้านัดหลังสุดนะนะดินาโมซาเก็บเนี่ยนะนะ หาห้านัดหลังสุดเนี่ยครับก็แพ้หนึ่งครั้งครับไปแพ้ เอ อี เค เอ เค เทน นะครับนะแล้วก็เสมอกับ N K เอาขอแพ้ เอช เอ็น เค กอริก้านะนะเสมอกัน แล้วก็ล่าสุดสามนัดล่าสุดเลยในบ้านครับนะก็ไม่แพ้กับใครนะนะก็ ชนะรวดเลยนะนะชนะติดต่อกันเลยสามนัดแล้วก็เสียประตูน้อยมากนะนะสำหรับล่าสุดนะไปเจอสปาร์ต้าปรากก็ประตูชนะในบ้านตัวเอง สามหนึ่ง แล้วก็ชนะลิเยก้า สองหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดครับชนะอ่าเบลูโปนะนะ สามศูนย์ เลยนะนะไม่เสียประตูด้วยและผลงานล่าสุดถือว่าทำไม่ดีนะสำหรับดินาโมซาเก็บนะครับก็คู่นี้ครับอ่าเอาดูแอสตาน่านิดนึงครับได้แอสตาน่าครับผลงานนะเห็นชัดเลยว่านะ บอลต่างชั้นกันมากนะครับเห็นชัดว่าบอลต่างชั้นกันมากเลยครับนะก็ผลงานในลีกนะของอ่า เอฟ ซี แอสตาน่าครับนะ ลีกก็มันต่างกันมากเลยครับนะลีกของดินาโมซาเก็บกับลีกของอ่าแอสตาน่านะต่างกันลิบลับเลยนะนะผมว่าวันนี้นะแอสตาน่ามีความกดดันสูงเพราะว่านะนะ ดินาโมซาเก็บครับมันมีอ่าลีกนะนะมีลีกที่ดูดีกว่านะมันมีความคมของลีกอยู่ด้วยนะครับวันนี้นะเป็นรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันนะคู่นี้อยู่กลุ่ม C นะก็รอบแบ่งกลุ่มเขาเพิ่งออกสตาร์ทกันมาด้วยคู่นี้นะเลยราคาต่อไปทางเจ้าบ้านในราคาลูกครึ่งคมสองนับน้ำจ่ายที่น้ำเต็มเลยครับนะต่ำเอ้ยขอไปทีมเยือนแอสตาน่าจ่ายที่น้ำแปดสูงต่ำเปิดมาสองลูกคมสามครับตอนนี้ไหลขึ้นเป็นสามลูกนะครับอ่าแล้วก็สูงจ่ายที่น้ำเก้าต่ำก็จ่ายน้ำเก้าครับนะก็ราคาพูครับเจ้าบ้านจ่ายหนึ่งเท่าทีมเยือนจ่ายสิบเอ็ดเท่าเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้นะครับเจ้าบ้านชนะนะผมว่าวันนี้ยิงถึงแน่นอนนะราคาเปิดมาลูกครึ่งครบสองวันนี้ยิงถึงแน่นอนคู่นี้ไปนะครับฟันตรงแล้วว่าไปต่อ ดินาโมซาเก็บในราคาลูกครึ่งครบสองแล้วคู่ที่สามเป็นคู่ของ อ่า ไหนละ อ่ะเฟเนบาเช่นะครับนะเลทราคาต่อไปทางเฟเนบาเช่นะนะไปดูผลงานคู่นี้ก่อนนะนะผลงานของคู่นี้นะครับก็เจอกันมา เอาไม่เคยเจอกันมานะผลงานของเฟเนบาเช่ล่าสุดในบ้านครับนะก็ไม่แพ้กับใครเลยห้านัดนะนะส่วนทีมเยือนอย่างอ่านอร์เจแลนด์ผลงานห้านัดหลังสุดครับนะนะก็ยังจับต้องไม่ได้เลยนะนะยังดูไม่ออกแยกไม่ออกเลยว่านะครับนะก็แพ้อ่าชนะเสมอนะนะเสมอชนะแพ้นะผลงานล่าสุดเขาเพิ่งเสมอให้กับลิงบี้ครับเจอบวยก็เสมอกันไปในบ้านของลิงบี้นะผลงานล่าสุดของจอร์เจเลนครับนะยังไม่มีอะไรเด่นชัดเลยนะครับแล้วก็ผลประกอบการเนี่ยนะถ้าใครได้ตามก็จะเสียถึงสองครั้งก็จะได้สองครั้งผลประกอบการแล้วก็จะครั้งหนึ่งนะก็ไปรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันนะสองคู่นี้อยู่กลุ่ม H นะครับก็เริ่มออกสตาร์ทกันมานะครับคู่นี้เลยราคาต่อไปทางเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ในราคาหนึ่งลูกถือว่าไม่แพงนะนะคู่นี้นะฟันธงเลยง่ายๆเลยครับนะผมว่าไปต่อเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ในราคาหนึ่งลูกนะครับสรุปสามคู่ที่ให้ไปมีอะไรบ้างครับคู่แรกครับไปต่อคลับบรูซครับในราคาครึ่งลูกแล้วก็ต่อดินาโมซาเก็บในราคาลูกครึ่งครบสองแล้วก็ต่ออีกทีครับนะเฟเนบาเช่ในราคาหนึ่งลูกสามคู่นี้ฝากไว้เลยนะครับก็ขอฝากกลุ่มนึงครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลนะครับกลุ่มฟุตบอลครับที่มีทั้งหมดถึงสิบสี่กลุ่มครับแล้วก็มีอาจารย์กูรูทั้งหมดถึงสิบท่านที่คอยวิเคราะห์ชี้แนวทางการเล่นฟุตบอลให้กับนักลงทุนครับนี่มีกับบรรยากาศนักลง <coughs> บรรยากาศในกลุ่มก็จะประมาณนี้ครับนะก็จะลงทีเด็ดนะครับนะก็จะสรุปบอลนะครับนะก็แพ้ก็เราแพ้ก็สรุปครับตายก็สรุปนะ อ่ะก็จะมีทีเด็ดให้ตลอดนะนะก็เนี่ยคนจริงๆครับมีถึงสิบกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยคนนะครับนะนับร้อยกว่าคนเลยนะถ้าใครสนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลครับ แอท บี ยู เอ็น จี เจ็ดแปดเก้า ครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ